สวัสดีครับสล่าน้อยร้อยเมนู อยากกินสู่กันยามแลง วันนี้ผมจะมานำเสนอ เมนูแกงอ่อมจิ้น เอ่อพอดีว่าได้จิ้น จิ้นน่องลายมาเยอะเกิน ก็เลยแบ่งนึ่งไปนึ่งไปแล้วก็ยังมาเสี่ยง วันนี้ก็เลยต้องมาแกงอ่อมจิ้นน่องลาย เริ่มจากตำน้ำพริกเลย น้ำพริกแกงอ่อม ส่วนวัสดุส่วนประกอบอันแรกคือ มะแขวน เม็ดผักชี เดี๋ยวมันจะสะเด็นเอาอันนี้ให้เรียกก่อน ใส่กระเทียมครับ กระเทียมใส่เข้าไป กระเทียม หอม หอมเดี๋ยวซอยอย่างน้อยเดี๋ยวมันจะสะเด็นออก ใส่ข่า ข่าอย่างที่บอกครับเวลาเอามาประกอบอาหารเนี่ยข่าต้องใช้ข่าแก่ครับ เขาพอจะได้เป็นข่าแก่เนี่ยพอเลยเนี่ยเนาะ เนี่ยข่าแก่พอมันเหี่ยว ใส่ข่าเข้าไป ใส่สักหัวครับ ขมิ้นชัน เพิ่มสีสันและกลิ่นหอม ใส่ไปสักสองหัวขมิ้น จิ้นน้อยเดียวนะแต่ว่าเขาอยากกินคนเดียวไงเครื่องใส่เข้าไป ก็ต้องเสียดายเดี๋ยวโคขึ้นละเอียดก่อนอ๋อลืมไปลืมใส่พริก ใส่พริกมักเผ็ดก็ใส่นัก บ่มักก็ใส่น้อยๆผมมักเผ็ดผมใส่เข้าไป ต้องเสียดายมันพริก หมดก็ จีเห็นไหม <laughs> เฮ้ย ปิ ใส่ไปเลย ใส่รวมกันตำกำเดียว โอ้นักลำไปอ่ะเป็นยัง ผมลืมใส่จะไคร้ ต้องมา ซอยจะไคร้ก่อน ลืมใส่จะไคร้ พอตำละเอียดก็ได้มาเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้พริก แกงอ่อม รับรองว่าเด็ด เดี๋ยวไป เคี่ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยวไปคั่วในหม้อขางกัน เอาแบบตั้งน้ำมันเลยครับ ตั้งน้ำมันแล้วเดี๋ยวก็เอา พริกลงไปคั่ว อ่า พริกลงไปคั่วเพื่อให้พริกมันหอมนะครับ คั่วก่อน เอาไปคั่วกับจิ้นก่อน เพื่อให้พริกมันหอม เอาไปใส่ หมดเลยหมด แล้วก็เอาจิ้นลงไปผัดครับ เอาจิ้นลงไปผัด ที่กินอันนี้ออกเลย เอาจิ้นลงไปผัดอ่าคือพริกมันหอมตอนนี้พริกกันเริ่มหอมแล้ว มันต้องใช้ไฟแห้งครับเดี๋ยวมันจะไหม้ <laughs> ควันกุควันกลุ่มเลย แล้วก็เติมน้ำลงไปครับเอาหมอกท่วมเนื้อครับแล้วก็ตุ๋นไว้เลย ครับแล้วก็ตุ๋นไว้เลยเนาะเอาให้มันเปื่อยไปเลย ผักเขาก็เตรียมไว้แล้วครับ ต้นหอมผักชี หอมป้อมเปอร์ ใบบักกูดนะใบบักกูด เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเนื้อเปื่อยมาได้ก็เอาอันนี้ลงเสร็จปุ๊บป๊อตเลย พอมันเริ่มเปื่อยครับก็มาปรุงรสครับเกลือ ใส่เกลือ ถ้า น่าจะเยอะไปก่อน อ่าใส่เกลือเข้าไป เกลือ ผงชูรส ผงชูรส แล้วก็ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีหอมป้อมเปอร์ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จปิดหม้อ โอ้ยสับ เข้ามาตรง ปิดเลย เดี๋ยวจิ้มพอก่อนครับ เพราะว่า หอมฉุยหอม แกงอ่อมบ้านเฮาเนาะ เป่าก่อนเดี๋ยวมันจะฮ้อน อืมนุ่มมาก ถึงเครื่อง ล้ำ จับเบะ
เชิญเจ้า ไอ ไอเจ้าไอ้มาแต่ด้วยกันหรอ